ไปแต่ละงานแต่ละงานเนี่ย เวลาพระนั่งกันแบบนี้แล้วมองลงไปเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะจะเห็น คือคนนั่ง นั่งรวมกันในศาลาถ้าจะนับอายุเนี่ยเป็นแสน แต่เนี้ยมองลงไปแล้วเนี่ยเหมือนกับ มีแต่คนหนุ่มคนสาว ซึ่ง มาทอดผ้าป่า มันเป็นเรื่องที่ ที่ค่อนข้างจะหาได้ยาก คือมองลงไปเราเห็นอายุน้อยๆอ่ะ อายุน้อยที่สุดน่าจะเป็นคุณยายนู้นนะประมาณสักเท่าไหร่ แปดสิบ เนี่ยเป็น เอฟ ซี หรือเปล่าเนี่ย มันมันดูแล้วมันชื่นใจ มันเห็นแล้วมันชื่นใจวันนี้ท่านอาจารย์พระครูธรรมาภิสมัยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอรท่าน บอกว่าให้เป็นเทศแต่ว่าไม่ขอเทศ ขอพูดแบบธรรมดา กับพวกเรา ได้ทราบว่า พวกเราเนี่ยอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรบ้านสิงห์มิวสิก พูดคำว่าสิงห์เนี่ยอาตมาไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ชื่อพ่ออาตมา เป็นพ่อชื่อสิงห์ เมื่อไม่นานมานี้มีอาจารย์ จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเขาตั้งทีมของเขาชื่อว่าทีมเด็กวัด แล้วก็ซ้อมฟุตบอลอยู่ในมหาวิทยาลัยสงฆ์มหาวิทยาลัยสงฆ์ชื่อว่ามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย อาจารย์เหล่านี้เขาปลอมตัวกัน บางคนเป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์บางคนผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์บางคนด็อกเตอร์ เขาปลอมตัวเป็นเด็กอายุห้าสิบสี่สิบห้าสามสิบห้า ปลอมตัวเป็นเด็กแล้วซ้อมฟุตบอล แล้วไปเตะฟุตบอลกลับมา ไม่รู้ไปแพ้หรือชนะกลับมาแต่ว่า พากันกลับมาเสร็จแล้วไปตรวจโควิดกันทั้งทีม เขาบอกว่าเขาไปเตะกับทีม ปลายๆนี่แหละปลายๆนี่แหละไม่รู้ทีมอะไร พากัน คือผลฟุตบอลไม่รู้นะแต่ไปตรวจกันทั้งทีมอ่ะ นั่นน่ะที่ไปเตะฟุตบอลนั่นน่ะได้ทราบว่าน่าจะเป็นทีมปลายๆนี่แหละ พระอาจารย์ก็ไม่รู้ อ่าเคยได้ยินแล้วที่ได้รู้เนี่ยที่ได้รู้เนี่ยรู้จาก เฟซบุ๊ก รู้จากทีมอะไรปลายๆเนี่ย ปลายคุณปลายคุณเตะคุณตะคุณนู้นคุณนี้ คุณนกคุณนิกอะไรพวกนี้รู้จากไหนรู้ไหม มีอาจารย์ท่านหนึ่งท่านมาเรียนที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเรียนด็อกเตอร์ เรียนปริญญาเอก เรียนไปเรียนมาท่านก็โพสต์ โพสต์เนี่ยโพสต์ไปไปสิงห์มิวสิกอะไรเนี่ยโพสต์อยู่เรื่อยโพสต์อยู่เรื่อยโพสต์อยู่เรื่อย เรียนเก่งด้วยนะเป็นคนที่เรียนเก่งฉลาดแล้วก็เรียนเก่ง เอ่อเป็นเป็นเป็นอาจารย์ยุคใหม่ เขาเรียกว่าเป็นเป็นศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดภาษาเราภาษาเรา เรียนไปเรียนมาท่านก็จบแล้วจบเรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้ท่านมาด้วยนะท่านนั่งอยู่นั่นน่ะท่านอาจารย์ รามท่านอาจารย์เปรมินคุณครูเปรมินเนี่ยเนี่ยเรียนจบด็อกเตอร์ อาจารย์รามเนี่ย เราก็ เห็นว่าท่านโพสต์เนี่ยแกแชร์นะแชร์แชร์แชร์สิงห์มิวสิกแชร์ไปเนี่ย ก็เริ่มว่าเอ๊ะใครนี่ไปเนี่ย ใครนี่นุกใครนี่สิงห์ใครอะไรก็ก็ก็ยังไม่รู้อะไรมาก จนกระทั่ง อาจารย์พระครูธรรมาภิสมัยเนี่ย โพสต์ บอกว่าจะมี มีทีมงาน โควิดมิวสิกเนี่ย มา อาจารย์นักเตะเขาก็ไปคุยกันว่าเนี่ย จะมา ทีมฟุตบอลจะมาเนี่ยพวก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 ที่ไปเตะกันนั่นน่ะ นี่นี่ที่มาอยู่ด้วยหลายหลายท่านอาจารย์อาจารย์เหล่านั้นน่ะอาจารย์ด็อกเตอร์อเนกอาจารย์อะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งไปตรวจแล้วไม่มีแล้ว ติดไปคนหนึ่งก็หายแล้ว เขาบอกว่าจะมาทอดกฐินที่นี่อาจารย์ ผู้ใดถึงมาทอด ถามอาจารย์อเนกกันผู้ใดซื้อไปผู้ใดซื้อสิงเอาอาจารย์บ่หูติบ่หูผู้อาจารย์เชย เออเอาเชยอีก ก็เริ่มรู้จัก และสำคัญก็คือว่ามีมีนายแต้มนายแต้มเนี่ยเป็น เป็นลูกศิษย์วัดอยู่แล้ว เป็นลูกศิษย์วัดศรีจันทร์เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนี่ลูกศิษย์อาจารย์พระครูธรรมาภิสมัย ไปอยู่กับสิงห์ ได้ยินข่าวว่าอย่างนั้นนะก็เนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ ก็ เห็นพวกเราทำบุญแบบนี้เราดีใจเห็นลูกหลาน อายุน้อยๆแบบนี้ทำบุญแล้วดีใจ ปัจจุบันในโลกโลกโรคภัยมัน มันมาอยู่ใกล้ตัว โรคบางโรคในรักษาก็หายไม่รักษาก็หาย โรคบางโรครักษาจึงหายไม่รักษาไม่หาย โรคบางโรครักษาก็ตายไม่รักษาก็ตาย แต่โรคบางโรคเนี่ย ต้องใช้ยาบุญ บุญเนี่ยเป็นยา ธรรมะเนี่ยเป็นยาเป็นธรรมโอสถ มี น้องสาวพระอนุรุทธะ ชื่อว่า พระนางโรหินี น้องสาวพระอนุรุทธะเนี่ยชื่อว่าพระนางโรหินีเป็นโรคผิวหนัง เป็นโรคผิวหนังเต็มตัวเลย น้ำเหลืองไหล ไม่กล้าออกไปไหนต้อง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 เอาผ้าคลุมตัวเองไว้ คือพูดง่ายๆว่าเป็นคนไม่สวยเขาบอกว่าคนไม่สวยเนี่ย คนไม่หล่อไม่สวยเนี่ยแต่โชคดีพวกเรานั่งอยู่นี่ทั้งหล่อทั้งสวย ถ้าใครไม่หล่อไม่สวยแสดงว่าชาติที่แล้วเนี่ยหนึ่งจะต้องเป็นคนโกรธคนอื่นชอบโกรธคนอื่นชอบอิจฉาริษยาคนอื่นชอบว่าคนอื่น นี่อย่างพระอาจารย์เนี่ย ชาติที่แล้วต้องไปด่าคนอื่นไปว่าคนอื่นเพราะชาตินี้มาจากผิวดำดังนั้นชาตินี้เนี่ยจึงจึงไม่ด่าใครจึงเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะชาติต่อไปมันจะขาว พระนางโลหินีเนี่ยชาติที่แล้วไปใส่ร้ายคนอื่นไปทำร้ายคนอื่นไปเอาหมามุ้ยใส่เขา พระนางโลหินีเนี่ยชาตินี้เกิดมาเนี่ย เป็นโรคเต็มตัวโรคเกลื้อนโรคน้ำเหลือง โรคเลือดไม่ดี พี่ชายชื่อว่าพระอนุรุทธะ ก็เลยบอกว่า ให้สร้าง ที่ฉันหอฉันไว้แล้วนิมนต์พระพุทธเจ้านิมนต์พระมามาฉันที่หอฉัน พระนางโลหินีสร้างหอฉันสองชั้น เป็นที่ฉันสองชั้น ชั้นแรกชั้นสอง แล้วก็กวาดพระพระพระอนุรุทธะนี่บอกให้สร้างที่ฉันสร้างห้องสร้างอะไรต่างๆแล้วก็ กวาด เช็ดถู แล้วก็ต้อนรับพระนิมนต์พระมา มาทำบุญ พระอาจารย์ก็งงแต่ก่อนนะเรียนนะเรียนก็เรียนหนังสือก็งงเอ๊ะไปสร้างหอฉันไว้ในบ้าน มันมีแล้ว โอ้พอย้อนหลังไปดูคนในสมัยก่อนพระอาจารย์ไปอุบล มีโยมคนแก่คนเฒ่าท่านหนึ่งมีที่เยอะแบบนี้ สร้างบ้านตัวเองไว้ตรงนู้น แล้วตรงเนี้ยเป็นกุฏิพระกรรมฐานอยู่ในบ้าน เวลาพระเดินธุดงค์มาเข้ามาแวะพัก ถวาย ที่ตัวเอง พระอาจารย์ไปที่ ชลบุรีที่หาดบางแสนมีโรงแรมใหญ่โรงแรมหนึ่งเจ้าของโรงแรมนิมนต์ไป โรงแรมประมาณ ยี่สิบสามสิบ ชั้น ชั้นที่ สูงเกือบที่สุด ทั้งชั้นนั้นน่ะเป็นห้องพระแล้วไว้ถวายพระ เวลาท่านตัวเองศรัทธาเลื่อมใสองค์ไหนนิมนต์มานิมนต์มา อ๋อเป็นอย่างนี้เอง ไปเห็น ไปเห็นอยู่กรุงเทพบ้านโยมหลายที่ที่เป็นเศรษฐี บ้านตัวเองอยู่นี้มุมโน้นมีกุฏิไว้เป็นที่รับรองพระ เนี่ยนางพระนางโลหินีเนี่ยสร้าง ในบริเวณบ้าน แล้วนิมนต์พระมา มาฉันแล้วก็ปัดกวาดเช็ดถูล้างถ้วยล้างชามล้างห้องน้ำ